นั่นนั่นเผลอไม่ได้ เผลอไม่ได้ เผลอไม่ได้ แดดหมดแล้วนั่น อด วันนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอก อด แดดหมดแล้ว มือก็ไม่ได้ ห้ามแตะ ไม่ให้แตะ ไม่ให้แตะ ห้าม ป้าออกไปลูกปะพอแล้วปะพอแล้ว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  เอา มันอร่อยบ่ มันแซ่บบ่หึถ้ามันแซ่บก็จะไม่ซื้ออาหารแล้วนะต่อไปนี้ อาหารแมวงด อย่ามาใกล้ผักค่อย อย่ามาใกล้ผักค่อย ออกมาเดี๋ยวนี้ ออสติน kom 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 da Kom da Kom โอ้ย งั้นก็อยู่นี่แหละ ขังไว้นี่เลย